สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดสมานมิตรนะครับ นักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ พากันเดินทางมาชมความงามนะครับของดอกบัวหลวงที่บานสะพรั่งกลางทุ่งนา รายล้อมราวสะพานไม้ที่วัดสมานมิตร วัดสมานมิตรตั้งอยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ช่วงนี้สภาพอากาศหนาวครับ ดอกบัวหลวงที่ทางวัดปลูกไว้บริเวณราวสะพานไม้กลางทุ่งนาได้ออกดอกเบ่งบานรับแสงอาทิตย์ ยามเช้าและยามเย็นเกิดเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงดงามอย่างยิ่งครับ โดยสะพานแห่งนี้นะครับมีขนาดความกว้าง 2 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 100 เมตร และมีศาลาไม้ให้นั่งพักชมธรรมชาติ มีบ่อปลาให้อาหารทำบุญปล่อยปลาปล่อยนก เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองโคราชที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ในขณะนี้จึงอยากเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ผ่านมาทางตัวเมืองจังหวัดนครราชสีมาแวะเยี่ยมชมพักผ่อนเก็บภาพบรรยากาศความสวยงาม เดินชมบรรยากาศบนสะพานไม้ และอีกหนึ่งในไฮไลท์ที่โด่งดังของวัดสมานมิตรนะครับ เรียกว่าเป็นแหล่งที่สายมู นิยมเพิ่มความปังก็คือลานท้าวเวสสุวรรณครับ ที่มีแหล่งท้าวเวสสุวรรณองค์เป็นยักษ์ยืนถือกระบองยาวและโล่แก้วประภา มีบริวารแสนโกกิทำหน้าที่คอยรักษาความเรียบร้อย และท้าวเวสสุวรรณในร่างมนุษย์ที่เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเงินทอง เชื่อว่าบูชาแล้วจะเพิ่มโชคลาภทำให้มีกินมีใช้ เมื่อกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเห็นอุโบสถหลังใหม่ทรงไทยประยุกต์2ชั้น ตั้งเด่นเป็นสง่าด้านบน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง หน้าตักกว้าง 99 เมตร ใต้ฐานของอุโบสถยังเป็นที่สำหรับการทำพิธีลอดโบสถ์เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลและเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรจำลอง พระแก้วมรกตจำลองจำนวน 32 องค์ พระประจำวันเกิด และลูกนิมิตลูกเอกครับ ท่านใดนะครับที่มีโอกาสได้มาเที่ยวโคราชก็อย่าลืมแวะมาทำบุญกันที่วัดสมานมิตรนะครับ เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์งดงามและมีแหล่งทำบุญเสริมดวง เพิ่มความปังมากมาย เรียกได้ว่าวัดเดียวครบวงจรทั้งทำบุญเสริมโชคลาภและสะเดาะเคราะห์ ที่มาครั้งนี้ก็ประทับใจผู้คนที่ใจดีและสถานที่มีการจัดการในการทำบุญแต่ละสถานที่ได้อย่างเรียบร้อย นอกจากนี้เราก็ได้